สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของโรคไตชนิด เนโฟรติก ซินโดรม นะคะ ซึ่งประเภทชนิดนี้นะคะ ก็คือ เนโฟรติก ซินโดรม เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยนะคะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่มักจะเกิดกับเด็กค่ะ เด็กอายุประมาณ สองถึงห้า ขวบนะคะ โดยส่วนใหญ่ แต่ว่าจริงๆแล้วผู้ใหญ่ก็เป็นได้นะคะ เพราะว่านกเองก็เป็นเช่นเดียวกันค่ะ ในสาเหตุของการที่เกิด เนโฟรติก ซินโดรม เนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีผนังหลอดเลือดในไตนะคะ มีการกรองไข่ขาวหรือว่าโปรตีนเนี่ยผิดปกตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้มีไข่ขาวรั่วหรือว่าโปรตีนรั่วในปัสสาวะมากจนเกินไปค่ะ ซึ่งอาการที่เราจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ก็คือจะมีอาการบวมค่ะ คือจะมีอาการบวมตามใต้ตานะคะ ช่องท้อง อวัยวะเพศ ที่ขาที่ข้อเท้าหรือว่าเท้านะคะ แล้วเวลาที่เราบวมมากๆเนี่ย เวลาที่เรากดไปที่เท้านะคะ เท้าก็จะเป็นรอยบุ๋มค่ะ นั่นนะคะ ก็คือจะเป็นอาการของโปรตีนรั่ว หรือว่าเป็นอาการหนึ่งของโรคไตนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อจะให้รู้ว่าตัวเองเป็นโรคไตชนิดไหนนะคะ ก็สามารถที่จะไปพบแพทย์นะคะ เพราะว่าแพทย์เขาก็จะมีการตรวจเลือดตรวจปัสสาวะนะคะ แล้วก็ ถ้าจะหาสาเหตุเนี่ยก็จะมีการเจาะชิ้นเนื้อไตด้วยนะคะ ว่าสาเหตุคือเป็นโรคไตอ่ะ เป็นโรคไตชนิดไหน สาเหตุเกิดมาจากอะไรนะคะ แต่ว่าในตัวของ เนโฟรติก ซินโดรม เนี่ย ไม่มีสาเหตุนะคะ ซึ่งหลังจากการตรวจเช็คต่างๆ รวมถึงการเจาะชิ้นเนื้อไตไปตรวจอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะทราบได้นะคะว่าไม่ได้มีสาเหตุ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการรักษาจึงต้องรักษาตามอาการนะคะ ถามว่ารักษาตามอาการแล้วหายไหม ก็ต้องตอบว่าหายนะคะ เพราะว่าคนที่เป็นโรคชนิดนี้ก็ โดยส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเรารักษาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย หรือว่าตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ย โอกาสที่จะหายก็จะมีสูงเช่นเดียวกันค่ะ ในการตรวจของคุณหมอนะคะ ก็จะมีการวินิจฉัยในเรื่องของการบวมนะคะ ว่ามีการบวมแบบไหนนะคะ มีการตรวจสอบประวัติ แล้วก็จะมีการพบนะคะ ว่ามี แอลบูมินเนี่ยในปัสสาวะคือจะมีสูง แต่ว่าจะมีแอลบูมินในเลือดเนี่ยคือจะต่ำค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะอยู่ในกลุ่มของเฟโฟติกซินโดรมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นเนโฟรติก ซินโดรมเนี่ยก็ต้อง เรียกว่าจะต้องมีการรักษารวมถึงในเรื่องของการรับประทานอาหารด้วยนะคะ ว่า จะต้องรับประทานอาหารตาม ที่คุณหมอได้แนะนำอย่างเช่นในเรื่องของโปรตีนเนี่ยก็คือจะต้องมีการทานโปรตีนให้มากเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าโปรตีนเราเนี่ย รั่วไปในปัสสาวะแล้วร่างกายเราเนี่ยก็อาจจะมีอาการขาดโปรตีนได้นะคะ ซึ่งโปรตีนนั้นก็จะมาจากไข่ขาวได้นะคะ แต่ว่าพอถึงช่วงที่บวมเนี่ยคือยังต้องยังต้องเป็นไข่ขาวอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงที่หายบวมไปแล้วเนี่ยก็คือไม่เป็นไรนะคะ ก็อาจจะเป็นไข่ปกติได้นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกเนื้อปลาอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งก็นมด้วยนะคะ นมก็คือช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะ ในการที่ผู้ป่วยมีอาการบวมนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ปัสสาวะที่มัน ลดน้อยลงเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะของ ไตเรื้อรังได้นะคะ เพราะว่าปัสสาวะเนี่ยคือออกน้อยนะคะ แล้วก็ ไตเนี่ยก็จะมีปัญหา เพราะว่าระบบของไตเนี่ยก็คือจะทำงานไม่ปกตินะคะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ยก็อาจจะเป็น เกิดเป็นโรคไตเรื้อรังได้นะคะ แต่ว่าถ้าเรารักษาตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย โอกาสที่จะรักษาหายก็จะมีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของน้ำใน ช่องท้องนะคะ แล้วก็ในช่วงของช่องปอดเนี่ย คือจะทำให้หายใจไม่ค่อยสะดวก อาจจะมีอาการแน่นท้องนะคะ อันนี้เนาะก็เป็นเช่นเดียวกัน อันนี้คุณหมอก็จะมีการให้ยา เรียกว่าเป็นยาขับปัสสาวะนะคะ มีอาการติดเชื้อได้ง่ายค่ะ เนื่องจากว่าเรามีการสูญเสียโปรตีนนะคะ เพราะว่าโปรตีนเนี่ยคือเขาก็จะรั่วไปกับปัสสาวะแล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทานโปรตีนเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยร่างกายก็อาจจะขาดโปรตีนได้ค่ะ การที่เราสูญเสียโปรตีนเนี่ยก็จะทำให้เราสูญเสีย ภูมิคุ้มกันป้องกัน โรคได้ด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เรามีภูมิคุ้มกันไม่พอเนี่ย จึงเป็น อีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ร่างกายเราอ่อนแอ แล้วคุณหมอเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องให้ยากดภูมิกับเราค่ะ เลือด ข้นหนืดนะคะ ก็อันนี้ก็จะก่อ คือเลือดข้นหนืดเนี่ยคือจะเป็นอาการแทรกซ้อนที่จะก่อทำให้เลือดเราเนี่ย เกิดริ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดนะคะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็จะให้ยาละลายริ่มเลือดนะคะ อันนี้นกก็ได้รับยาตัวนี้เช่นเดียวกันค่ะ โดยที่ของนกเนี่ยก็มีเป็น ตอนที่เป็นเยอะๆเลยนะคะ ที่ตัวมันบวมสิบกว่ากิโลเนี่ย คือคุณหมอก็จะให้เป็น ตัวยานะคะ ก็คือให้เป็นเข็มฉีดยาเนี่ยมาฉีดเองที่บ้านนะคะ อันนี้ก็คือดูในคลิปวิดีโออันที่หนึ่งนะคะ ก็จะเห็น ตัว หลอดยาคือตัวสลิงที่เป็นตัว หลอดฉีดยานะคะ แล้วก็ตัวยาที่นกมีจากทางที่โรงพยาบาลที่ฮอลแลนด์ให้นกมาฉีดเองนะคะ อันนั้นก็ต้อง ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องมานั่งฉีดยาให้ตัวเองนะคะ แต่ว่าที่เมืองไทยนะคิดว่าหลายๆคนก็คงจะได้รับบริการจากคุณหมอทำการฉีดให้นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นอันตรายใดๆนะคะ เพราะว่าวิธีการฉีดก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เนโฟรติก ซินโดรม เนี่ยยังไม่มีวิธีการป้องกันได้โดยตรงนะคะ แต่ว่า คุณหมอก็แนะนำมานะคะว่าเราเนี่ยควรที่จะมีการดูแลร่างกายในเรื่องของความดันโลหิตสูงนะคะ อันนี้คือเรื่องที่นกพูดมา หลายครั้งเลยว่าความดันโลหิตสูงเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะ อาจจะดูเหมือนกับว่าเป็นโรคจิ๊บจ้อย แต่จริงๆเราไม่จิ๊บจ้อยเลยนะคะ เพราะว่าจะนำไปสู่ โรคแทรกซ้อนอื่นๆได้อีกค่อนข้างเยอะนะคะอีกโรคหนึ่งนะคะก็คือโรคเบาหวานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโรคเบาหวานใครที่ยังไม่เป็นนะคะ ก็ควรที่จะดูแลในเรื่องสุขภาพร่างกายในเรื่องของการรับประทานอาหารการกิน แล้วก็ในเรื่องของของหวานหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็เช็คดูหน่อยนะคะว่าเราทานไปแล้วมากน้อยเท่าไหร่ในแต่ละวันนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของความดันโลหิตสูงแน่นอนค่ะ ก็คือจะเกี่ยวกับในเรื่องของการรับประทานอาหารเค็มนะคะ รวมถึงอาหารการรับประทานอาหารรสจัดต่างๆเนี่ยเราก็ต้องดูแลในส่วนนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าโรคนี้ เนื่องจากว่ายังไม่มีคือยังไม่สามารถที่จะทราบสาเหตุได้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วก็ยังไม่มีวิธีการป้องกันโดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่เป็นเนี่ยก็ต้องมาดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะคะ ทั้งในเรื่องของการออกกำลังกาย ในเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็ส่วนของคนที่เป็นแล้วนะคะ ที่กำลังรักษาตัวอยู่ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือการรับประทานยาตามแพทย์สั่งนะคะ อย่ามีการลดยาหรือว่ามีการหยุดยาเองนะคะ เนื่องจากว่ายาบางตัวอย่างเช่นยาเพนิซิลลินเนี่ยคือจะต้องให้ทางแพทย์นะคะ เป็นคนที่จะ แนะนำเรานะคะ คือเขาต้องเป็นคนจ่ายยาให้เราว่าเนี่ยคือสามารถลดได้แล้ว ลดได้ปริมาณเท่าไหร่ เนื่องจากว่าคุณหมอเนี่ยก็จะต้องดูจากการตรวจเลือดตรวจปัสสาวะของเราด้วยนะคะว่า หลังจากตรวจมาแล้วเนี่ยร่างกายเราเป็นอย่างไรบ้าง ดีขึ้นไหม อะไรที่มันดีขึ้น อะไรที่ มันยังแย่อยู่ เพื่อที่คุณหมอจะได้ปรับยาให้เหมาะสมนะคะ แล้วอย่างหนึ่งยาเนี่ยมันคือยาสเตียรอยด์ เราไม่สามารถที่จะหยุดเองได้นะคะ เพราะว่านกเนี่ยเคยหยุดเองแล้วนะคะ ผลปรากฏว่าทำให้นกเนี่ยกลับมาป่วยหนักครั้งใหญ่ค่ะ อันนี้ก็เลยไม่แนะนำนะคะ ในเรื่องของสมุนไพรเรื่องอาหารการรับประทานต่างๆเนี่ยก็เราสามารถรับประทานได้อย่างที่นกเคยแนะนำนะคะ ว่าเราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อหายาอะไรที่แพงหรือว่าซื้อหาสมุนไพรอะไรที่เราไม่รู้จักนะคะ เราสามารถที่จะรักษาตัวเราเองได้ด้วยอาหารการกิน ทั่วๆไปที่เรารับประทานกันอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผักผลไม้อะไรต่างๆก็แล้วแต่ เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะไม่ได้ไปมีปัญหาอะไรกับยา ที่คุณหมอให้มานะคะ รวมถึงก็จะช่วยบำรุงรักษา โรคไตของเราเนี่ยให้ ดีขึ้น หรือว่าเป็นการช่วยบำรุงไตให้ดีขึ้นนะคะ ส่วนสมุนไพรอะไรเนี่ยก็ไปดูในคลิปเก่าๆของนกนะคะ แล้วเดี๋ยวนกก็จะมีอัปเดตมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็บางทีอาจจะมีการที่เรามาทำอาหารด้วยกันนะคะ ว่าเวลาที่นกรับประทานเนี่ยรับประทานอย่างไร เราก็ต้องบอกก่อนว่าอาหารที่นกทำเนี่ยคือนกทานเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่านกป่วยมาเป็นโรคไตเนี่ยห้าปีกว่า แล้วนกก็ดูจากผลของการตรวจเลือดตรวจปัสสาวะของคุณหมอเนี่ยก็คือไม่มีผลกระทบใดๆนะคะ แต่ว่าไอ้การที่นกกลับมาเป็นซ้ำเนี่ย สองครั้งแล้วก็เข้าครั้งที่สามเนี่ยก็เป็นเพราะว่าหนึ่งนกครั้งแรกเนี่ยก็คือหลังจากที่หายแล้วเนี่ยนกนี่ก็ หันไปทานเค็มหนักมากค่ะ เพราะว่าร่างกายเนี่ยคือเหมือนกับมันขาดเยอะแล้วมันก็เป็นการฉลองนู่นฉลองนี่ฉลองนั่นเพราะว่าตัวเองหายแล้วผลปรากฏว่าแค่เดือนกว่าๆประมาณนี้ค่ะก็กลับมาเป็น ครั้งที่สองนะคะส่วนครั้งที่สองที่กลับมาเป็นซ้ำเป็นเพราะว่านกหยุดยาเองค่ะ เราคิดว่าเราใกล้จะหายแล้วไงแล้วเราก็ไป เรียกว่า อ่านมากดูตามที่คนแนะนำบางทีแนะนำอะไรที่มันเหมือนกับว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับสภาพแวดล้อมของเราหรือว่าสภาพร่างกายของเรา เราก็เลยตัดสินใจหยุดยาเองเพราะฉะนั้นเนี่ยพอตอนที่หยุดยาเองทั้งที่คิดว่าตัวเองเนี่ยทานเพนิซิลลินแค่ห้ามิลลิกรัมแล้วนะคะแล้วก็ทานห้ามิลลิกรัมมานานมากพอคิดว่าเราน่าจะหยุดเองได้ผลปรากฏว่าไม่ได้นะคะร่างกายกลับมาเป็น ไตนะคะคือครั้งใหญ่มากระเบิดระเบิดเถิดเทิงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่แนะนำในวิธีการนี้นะคะแต่ว่าเราสามารถที่จะ ทำให้ร่างกายเราเนี่ย แข็งแรงขึ้นได้โรคไตหายได้หรือว่าไม่เป็นมากขึ้นกว่าเดิมรวมถึง ร่างกายของเราเนี่ยไตเนี่ยคือมีการฟื้นฟูที่ดีมากขึ้นก็เกิดจากการที่เราปรุงอาหารเองแล้วเราก็ รับประทานอาหารที่เหมาะกับร่างกายของเราเองนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธาตุของร่างกายสภาพของอากาศแล้วก็ถ้าใครชอบในเรื่องของแพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนนะคะในเรื่องของสมุนไพรต่างๆอาหารต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาหาความรู้ได้เองนะคะสำหรับนกเองนะคิดว่า work มากๆแล้วได้ผลมากๆแล้วค่ะอาจจะไม่ได้หายปุ๊บปั๊บหายเร็วแต่ว่ามันเป็นผลที่ค่อนข้างยืนยาวแล้วก็คงทนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผมร่วงเนี่ยก็ผมก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ได้หลุดร่วง เยอะหรือว่าถ้าบางครั้งเนี่ยอาจจะมีอาการร่วงกลับมาอีกเนี่ยเราก็จะมีวิธีการในการที่จะทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะหยุดร่วงได้รวมถึงหน้าตาบวมอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะมีเทคนิคมีศาสตร์ต่างๆที่จะทำให้หน้าตาเราเนี่ยไม่บวมนะคะรวมถึงวิธีการออกกำลังกายที่มันง่ายๆมากไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองอะไรนะคะอันนี้ก็คือเป็นวิธีการบำบัดโดยธรรมชาตินะคะซึ่งหลายๆคนสามารถที่จะศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองได้หาหนังสือมาอ่านได้นะคะหรือว่าดู YouTube ของผู้เชี่ยวชาญต่างๆนี้ได้นะคะหรือว่าถ้าใคร ไม่รู้จะทำยังไงก็ดูจากคลิปนกก็ได้นะคะเพราะว่านกก็จะมีบางอันนะคะที่นกเอามาลงแล้วก็ตัวนกเองเนี่ยคือทำเราได้ผลก็ดูจาก หน้าบางคลิปของนกนะคะบางทีก็จะบวมมากบางทีก็จะหน้าตาปกตินะคะแล้วก็จะมีคลิปที่ผมร่วงเยอะๆนะคะแล้วก็จะมี หลายๆอย่างค่ะจริงๆอ่ะนกก็กะว่านกก็จะตัดผมให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะว่าไม่ต้องเสียตังค์ตัดเองอันนี้นกก็ตัดเองนะคะจริงๆแล้วจากคลิปอันล่าสุดคือผมจะยาวใช่ไหมคะอันนี้ก็คือ พอผมยาวเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของโลหิตนะคะไปหล่อเลี้ยงเส้นผมเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยพอนะคะเพราะว่าไตเราเนี่ยทำงานผิดปกติไตทำงานผิดปกติแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ระบบเลือดต่างๆเนี่ยคือ ไม่สามารถที่จะทำงานได้เต็มที่นะคะแล้วก็อีกทั้งเป็นเรื่องของโลหิตจางด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่ เราเอาวิธีการธรรมชาติมา mix and match กับยาของคุณหมอที่คุณหมอให้เรารับประทานมาเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขใช้ชีวิตได้ตามปกติไม่ต้องมานั่งเครียดในเรื่องของไอ้นั่นก็ห้ามทานไอ้นี่ก็ห้ามทานไอ้นั่นก็ห้ามทำไอ้นี่ก็ห้ามทำเราก็อาจจะ อยู่อย่างไม่ค่อยมีความสุขใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราอยู่ได้แบบเดินทางสายกลาง ไปทางนี้บ้างนิดทางนี้บ้างหน่อยแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเราก็พยายามที่จะเดินสายกลางให้มัน balance กันเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตมีสีสันแล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้นค่ะวันนี้นกก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ